สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมดุ๊กปิดฟ้านะครับ ที่จะสอนทุกคนเทรดแบบง่าย เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ศาสตร์ในการเทรดของตลาด Forex เนี่ยก็อาจจะมีหลายแบบนะ บางศาสตร์ก็จะเป็นการเทรดโดยใช้ indicator ต่างๆ มากมาย บางศาสตร์ก็จะเป็นศาสตร์ของการเทรด Fundamental หรือว่าเทรดจากข่าวจากสภาวะเศรษฐกิจ แต่อีกศาสตร์หนึ่งที่ไม่แพ้ศาสตร์ใดในโลกนี้ก็คือศาสตร์แห่งการเทรดแท่งเทียน หรือว่า candlestick candlestick อ่ะคือแท่งเทียน แล้วทีเนี้ยมันบอกอะไรกับนักเทรดอย่างพวกเราได้บ้าง เคยสงสัยกันไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบว่าถ้าเราจะศึกษาแท่งเทียนเราจะดูยังไง แล้วมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง มันจะบอกว่ามีแนวโน้มขึ้น มีแนวโน้มลงได้หรือไม่ ถ้าอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ candlestick หรือว่าแท่งเทียนเนี่ย เมื่อเราเห็นเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นโดยทั่วไปแล้วที่คนใช้กันเยอะก็คือสีแดงเขาจะเรียกว่าแท่งราคาขาลง สีเขียวเขาจะเรียกว่าแท่งราคาขาขึ้น ซึ่งทีเนี้ยใครจะเอาสีอะไรก็แล้วแต่ชอบ บางคนก็ใช้สีดำสีขาวได้หมด แต่จะใช้ของสากลทั่วโลกแล้วกัน โดยส่วนใหญ่เขาจะเรียกสีแดงเนี่ยว่าแท่งขาลง สีเขียวเนี่ยว่าแท่งขาขึ้น ซึ่งเราเคยรู้ไหมว่าไอ้สีแดงเนี่ยเวลาแท่งมันเปิดพอครบชั่วโมงพอครบนาทีเนี่ยมันเปิดแท่งยังไง ในคลิปนี้จะบอกว่าแท่งสีแดงอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ยก่อนมันปิดเป็นแบบนี้ราคาของเขาอ่ะจะเปิดตรงข้างบนตรงนี้เขาเรียกว่าราคาเปิด และตรงเนี้ยที่เห็นเป็นตัวอ้วนๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเนื้อเทียน ส่วนพอมันจะปิดสมมุติว่าตอนนี้เราดูในแท่ง1ชั่วโมงตอนนี้ 20:59 นาทีมันไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่พอ 21 นาฬิกาปึ้งราคาปิดของแท่งสีแดงอ่ะจะอยู่นี้ ตรงนี้คือราคาปิดและข้างล่างเขาเรียกว่าไส้เทียน ส่วนถ้าเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าแท่งขาขึ้น ราคาเปิดเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ส่วนแท่งสีเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าแท่งขาขึ้น ราคาเปิดของเขาเนี่ยจะสลับกับแท่งแดงก็คือราคาเปิดจะอยู่ข้างล่าง สมมุติตอนนี้ 21.59 พอ 22 ปุ๊บเนี่ยแท่งเนี้ยจะเป็นแท่งใหม่ที่เพิ่งเริ่มเปิดตรงนี้ปึ้ง และรอ 22 23 นาฬิกาเนี่ยราคามันจะไปปิดข้างบนเมื่อจบชั่วโมงเมื่อครบนาที แล้วแต่เล่น time frame ไหนก็ดู time frame นั้น เมื่อมันครบมันจะปิดข้างบนตรงนี้ ไม่ว่ามันจะอยู่ข้างล่างตรงไหนก็แล้วแต่เวลาราคาปิดอะเราจะดูที่ข้างบน ซึ่งตรงเนี้ยเหมือนกันคือเนื้อเทียน ข้างล่างก็คือไส้เทียน ตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ แล้วบางคนมีคำถามว่ารู้แค่นี้แล้วมันทำอะไรได้ ใช่ครับ รู้แค่นี้อาจจะยังทำอะไรไม่ได้ ถ้าอยากรู้ไปต่อกันเลยครับ ก่อนจะไปหัวข้อถัดไป เรามาหยุดตรงนี้เพิ่มเติมกันนิดนึงเพื่อความสมจริงมากขึ้น ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นแท่งสีแดงใช่ไหม แล้วเวลามันเปิดอ่ะมันจะไล่เปิดจากข้างบนเมื่อครบชั่วโมงหรือครบนาที มันก็จะเปิดอย่างเงี้ยปึ้ง แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ จนกว่าราคามันจะปิดชั่วโมงหรือครบนาทีของมัน มันจะลงมาเรื่อยๆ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 อาจจะมีลงบ้างขึ้นบ้าง แต่สุดท้ายอ่ะมันเปิดตรงเนี้ยไม่ไปไหนหรอก แล้วมันก็จะปิดแบบนี้ปึ้ง เนี่ยคือแท่งราคาปิดของมัน ส่วนแท่งสีเขียวเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อครบชั่วโมงหรือครบนาที มันจะเริ่มโดยการมาอย่างนี้ มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบเวลาของมัน เมื่อมันครบแล้วอะมันอาจจะขึ้นไปอย่างนี้ พอถึงเวลาที่มันใกล้ครบมันอาจจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงไหนที่มันหยุดตรงนั้นแหละคือราคาปิด ตรงนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น ไปข้อต่อไปได้เลย จากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้าแท่งสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าแท่งขาลงถูกไหม แล้วทีเนี้ยมันจะมีคำศัพท์เรียกอยู่ว่าถ้าเป็นสีแดงแต่เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เขาใช้กันอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไร เผื่อไม่เข้าใจให้รู้ไว้ตรงนี้ไว้เลย เขาจะเรียกว่า bearish แท่งแดงๆอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า bearish candle ซึ่ง bearish คืออะไร ถ้าเราแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนี่ย bearish bear แปลว่าหมี แล้วเวลาหมีมันโจมตีมันทำยังไง มันจะใช้กรงเล็บของมันตบลง ซึ่งก็มันจะตรงกับตรงนี้ เผื่อบางคนจะได้เข้าใจง่ายๆ หมีตบแท่งเทียนลงมาปึ้ง แท่งเลยเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่า bearish ทีเนี้ยมาต่อถ้าแท่งสีเขียวแน่นอนว่ามันต้องเป็นแท่งตรงกันข้ามก็คือ bull bullish candle ถ้าแปลก็คือ bull แปลว่ากระทิง กระทิงทำยังไงเวลาโจมตีศัตรูจะใช้ตรงเนี้ยขวิดขึ้นไปแท่งเทียนก็เลยกลายเป็นสีเขียวเพราะโดนกระทิงขวิดขึ้น นี่คือ trick การจำง่ายๆสำหรับคนที่สับสนระหว่าง bearish กับ bullish นี่คือตัวอย่างแท่งเทียนขาลงในตลาดที่รวบรวมข้อมูลมาเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีลักษณะคลับคล้ายคลับคลากัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือไส้เทียนที่มันขึ้นบ้างลงบ้าง แต่สุดท้ายมันสีแดงเหมือนกัน ทั้งหมดเนี้ยเขาเรียกว่า bearish และเป็นแท่งเทียนขาลง ทีเนี้ยวิธีสังเกตว่าเจ้าพวกนี้ทั้งหลายมันจะบอกอะไรเราได้ มันจะบอกว่ากราฟขึ้นได้ไหม มันจะบอกว่ากราฟลงได้ไหม หรือกราฟไม่ไปไหน มันดูยังไงมาดูกันเลย เรามายกตัวอย่างอันแรก อันแรกเนี่ยอาจจะเห็นเป็นประจำ มีเนื้อเทียนปิดสมบูรณ์อ้วนท้วม แต่สิ่งที่แปลกตาออกไปคืออะไร มีไส้เทียนทั้งข้างล่างและข้างบน ซึ่งความยาวก็ไม่เท่ากันด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ในตลาดสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ มันก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่สามารถคาดเดาทางได้ อารมณ์เหมือน 50-50 ก็อาจจะไม่ต้องโฟกัสแท่งนี้ข้ามไปก่อน ต่อมาขออนุญาตไปรูปที่ 3 หรือตัวอย่างที่ 3 เราจะเห็นได้เลยว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดอ้วนท้วมสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ต่างจากอันแรกคือ ตรงนี้เขาไม่มีไส้ข้างล่าง เขามีไส้ข้างบน ซึ่งความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับแท่งเทียนแบบนี้ก็ไม่สามารถบอกอะไรเราได้อยู่ดี 50-50 ไม่รู้ว่ากราฟจะขึ้นไปได้ไหมหรือลงไปได้ไหมทีเนี้ยมาขอตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่4เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาเนี่ยปิดปกตินะ แต่ว่าไส้ของมันเนี่ยยาว 8 เมตรเลย ไม่รู้จะยาวไปถึงไหน ซึ่งตรงนี้มันมีนัยยะบางอย่าง ตรงนี้คือ key หลักของคลิปในวันนี้ ตรงนี้จะสามารถบอกเราได้ว่าถ้าแท่งเทียนปิดเป็นสีแดงนะ เนื้อเป็นสีแดงแบบนี้ และมีไส้ข้างล่าง 8 เมตรแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะลงไปมากกว่าขึ้น บางคนถามแล้วอันที่ 2ทำไมไม่พูดถึง จะบอกว่าอันที่ 2 กับอันที่4จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก มันต่างกันที่ความยาวของไส้ ซึ่งความหมายของเจ้า 2 อันเนี้ยเหมือนกันก็คือราคาเนี่ยได้มีการโยนเหรียญถามทางแล้วส่งนักสำรวจมาสำรวจใต้ดินว่าใต้ดินเนี่ยมีอะไรไหม ซึ่งตรงเนี้ยพอมันสำรวจเสร็จมันกลับไปหาเพื่อนมันบอกว่าข้างล่างมีสมบัติอยู่ ตรงเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าไอ้แท่งต่อไปที่มันจะเปิดเนี่ยราคามันจะกลับมากินไส้ตัวเองก็คือตรงนี้ในเบื้องต้น เพราะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมีความหมายว่าราคามีโอกาสที่จะลงต่อได้ มากกว่าขึ้น เหมือนกันกับแท่งนี้ ราคาปิดอย่างนี้ พอแท่งต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาเขมือบไส้ตัวเองแบบนี้ ราคาทิ้งไส้เหมือนโยนเหรียญถามทาง มีโอกาสที่กราฟจะลงมา ซึ่งมันจะต่างกับ 2 อันนี้ เพราะว่าตัวไส้เทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราไม่ได้เลยตรงนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลง ให้จำเอาไว้ว่าหลักการของการที่เราจะเทรดหน้า sell หรือว่ากราฟขาลงเนี่ยให้สังเกตตรงนี้เป็นหลัก ถ้าเจอในตลาดแท่งเทียนปิดแบบนี้ และทิ้งไส้ไว้แบบนี้มีโอกาสเลยที่มันจะลงไป แต่มันจะมีในอีกกรณีหนึ่งก็คือราคาเนี่ยอาจจะปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ แล้วรูดไส้แบบนี้ ถ้ารูดไส้อย่างเงี้ยไม่มีความหมายเหมือนกัน ถ้าจะให้มันมีความหมายและจะสังเกตได้ว่ากราฟจะลงไปต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แบบนี้หรือไม่ก็แบบนี้ นี่คือรูปแบบของแท่งเทียนขาลง เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะไปดูขาขึ้นแล้วเราจะไปดูสถานการณ์จริงในตลาดว่าราคาสามารถลงได้จริงหรือไม่ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของแท่งเทียนขาขึ้นหรือว่า bullish candle บ้าง แน่นอนว่า bull ก็คือกระทิงต้องเป็นสีเขียวเท่านั้น แท่งเทียนขาขึ้นในตลาดก็จะฟอร์มประมาณนี้ รูปแรกมาที่รูปแรกเลย รูปแรกก็เหมือนกับ bearish เลย ตรงนี้มีเนื้อเทียนตัวอ้วนๆ แต่ว่ามีไส้เทียนทั้งล่างและบนก็ตามสูตรก็คือไม่สามารถบอกอะไรเราได้ ประมาณ 50-50 กราฟไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงไปต่อ อันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลย ต่อมารูปที่ 2 ตรงนี้อย่าสับสน รูปที่ 2 จะต่างจากเมื่อสักครู่ที่เป็น bearish trend เพราะอะไร ตรงนี้ทุกอย่างเหมือนกันแต่เป็นสีเขียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อกี้บางคนถามว่าอ้าวก็ไหนบอกว่ามีไส้ล่างแล้วราคาจะลงต่อ ใช่ครับ ราคาจะลงต่อถ้าเป็น bearish หรือว่าสีแดง แต่นี่เป็นสีเขียวราคาลงไม่ได้นะ ราคาลงไม่ได้ แต่ราคาจะขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกัน ให้จำอย่างนี้ ถ้าเป็นสีเขียวอะถ้าเป็นภาพทรงเนี้ยเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะขึ้นไปได้ไหมหรือมันจะลงมาได้ไหมไม่สามารถรู้ได้เช่นกัน อาจจะมั่วๆ ต่อมารูปที่ 3 เป็นอย่างนี้ไม่มีไส้อะไรเลย หนักเลยสำหรับอันนี้หนักเลยก็คือไม่สามารถเดาได้จริงๆว่าจะขึ้นหรือจะลงครับแต่พอมาอันสุดท้ายอันที่ 4 อันนี้คือ key ของคลิปนี้ bullish สีเขียวและแท่งเทียนปิดอย่างนี้ เนื้อเทียนปิดอย่างนี้ และเขามีไส้ไว้ข้างบน มันหมายความว่าแท่งเทียนตรงนี้ให้เพื่อนไปสำรวจข้างบนแล้วว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรไหมซึ่งเมื่อมันไปสำรวจแล้วมันก็ต้องกลับมาบอกว่าเฮ้ยข้างบนเนี่ยมีนะ เพื่อที่จะให้คนที่เหลือเนี่ยตามขึ้นไป ตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะตรงเนี้ยราคาก็อาจจะขึ้นต่อได้ เพราะว่ามากินไส้ตัวเอง ขึ้นมาที่เดิมเนี่ยมาได้อยู่แล้ว แต่จะขึ้นต่อจากนั้นไหมอันนี้เราไม่รู้ แต่ให้คาดคะเนว่าถ้าเจอแบบเนี้ยราคาสามารถขึ้นต่อได้มากกว่าลง มันจะต่างจากแท่งสีแดงนะ แท่งสีแดงรูปแบบก็คือต้องมีไส้เทียนข้างล่างแบบนี้ และห้ามมีไส้เทียนข้างบน มีนิดนึงก็ให้อภัยกันได้ แต่แท่งสีเขียวเนี่ยเขาต้องห้ามมีไส้เทียนข้างล่าง ถ้าเขาจะขึ้นต่อ เขาต้องมีแค่ไส้เทียนข้างบนอย่างเดียว นี่คือ trick ในการดู bearish bullish และในการคาดคะเนว่ากราฟเนี่ยจะขึ้นหรือลง ตรงเนี้ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญนะ แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันสำคัญมากในเรื่องนี้ เพราะมันจะช่วยให้การเทรดเราเนี่ยถูกทางมากขึ้น เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างในตลาดจริงกันเลยดีกว่าว่าจริงหรือเปล่าที่สอนมาไปดูกันเลย ก็เข้าสู่การวิเคราะห์จริงๆในตลาด เราจะมากันที่หน้ากราฟจริงๆ ซึ่งวันนี้จะยกตัวอย่างเป็นรูปแบบของกราฟทองคำและการดูวิธีนี้จะใช้ได้ดีมากๆสำหรับ Time Frame M30 ขึ้นไป ยิ่ง Time Frame ใหญ่ๆเนี่ยมีเอฟเฟกต์มากว่ากราฟจะขึ้นหรือลงต่อจากการที่ผมสอนไป สิ่งที่เราเห็นเลยมาถึงหน้างานเลย ตรงนี้จำได้ไหม การที่ราคาเป็นแท่ง bullish แท่งสีเขียวแล้วปิดอย่างเงี้ยราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ แต่เจ้ากรรมเถอะประเด็นเลยคือ อย่างที่ผมบอกว่าราคาเนี่ยต้องอะไรต้องมีแต่ข้างบนอย่างเดียวดิอย่ามีข้างล่างดิตรงเนี้ยมันมีข้างล่างมานิดนึงตรงเนี้ยมันก็อาจจะบอกอะไรเราได้ไม่มากนักเราก็อาจจะต้องปล่อยแท่งนี้ให้ผ่านไปก่อนแล้วก็รออีกแท่งให้มันมีแท่งเฉลยเพราะว่ามันไม่สามารถบอกเราได้ทุกแท่งมันอาจจะต้องรอให้มันมีแท่งชัดๆแต่จริงๆแล้วอ่ะไอการที่ราคาหรือแท่งเทียนเนี่ยมีการทะลุไส้ออกมานิดนึงอ่ะจริงๆแล้วเราสามารถให้อภัยกันได้นะแต่ตรงเนี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยอาจจะต้องฝึกนิดนึงแล้วก็ใช้ประสบการณ์นิดนึงแต่เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าแท่งเขียวอาจจะบอกอะไรไม่ได้แต่พอมันเป็นแท่งแดงแท่งแดงปิดอย่างนี้แล้วมีไส้เทียนข้างบน sell ได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าหลักการที่เราจะ sell ได้สำหรับแท่ง bearish ต้องมีแต่ไส้ข้างล่างอย่ามีไส้ข้างบนซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะปล่อยไปก่อนเราก็ต้องรอต่อไปเราทำอะไรไม่ได้อยู่ดีรอให้มีแท่งเฉลยแท่งต่อไปให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นแท่งเนี้ยเปิดตลาดมาเนี่ยสวยๆเลยคือแท่งข้างล่างเนี่ยลูดไส้ยาวมากแท่งข้างบนเนี่ยทิ้งไว้นิดนึงจริงๆตรงเนี้ยเราจะแกล้งปิดตาข้างนึงแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นก็ได้ถ้าหน้าเทรดมันเป็นขา sell มากกว่าเราอาจจะทำอย่างนั้นได้นะแล้วทีเนี้ยเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยมันส่งเพื่อนมาสำรวจแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นกลับมาบอกเพื่อนๆมันว่าข้างล่างมีสมบัติเพราะว่าตรงเนี้ยอย่างที่สอนไปตามหลักการเลยคือราคามีโอกาสที่จะลงได้มากกว่าขึ้นอยู่แล้วก็คือราคาน่าจะลงมาอย่างเงี้ยได้ลงมาอย่างเงี้ยแล้วปิดเป็นแท่งสีแดงได้ก็คือราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาอย่างเงี้ยแล้วปิดเป็นแท่งสีแดงมาที่เดิมก่อนเลยทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าในความเป็นจริงแล้วเราสามารถที่จะ sell ตรงนี้ได้นะเล่นแบบสั้นๆไปก่อนแต่ตรงเนี้ยใครจะใช้เป็นไอเดียในการเทรด run position run trend อะไรก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ากราฟมีโอกาสลงมาซึ่งถ้าเราลองดูนะถ้าเราลองวัดจุดดูความห่างที่มันจะลงมาได้เนี่ย300กว่าจุด300กว่า point ถือว่าไม่ได้น้อยเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่ากราฟจะลงได้หรือเปล่า เห็นไหมมันจะลงมาหาที่มันมาสำรวจแล้วแท่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมอีกแล้วแต่เกิดอะไรขึ้นมันมีข้างบนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้รอดูทำอะไรไม่ได้น่าจะเข้าใจกันนะเดี๋ยวเรารอดูต่อไปเรื่อยๆนะฮะแท่งนี้เกิดขึ้นแบบนี้โอ้โหหนักเลยไม่รู้จะเลือกทางไหนราคาเนื้อเทียนก็นิดเดียวเหลือเกินแต่ไส้เนี่ยยาว8เมตรเลยก็ไม่รู้รอต่อไปถ้าอย่างเงี้ยตามหลักการแล้วถ้าไม่มีไส้ข้างล่างน่าสนใจแต่ตรงเนี้ยไส้ข้างล่างยาวเหลือเกินก็ปล่อยไปดูอะไรไม่ได้จนมีแท่งนี้เกิดขึ้นการที่แท่งนี้เกิดขึ้นหมายความว่ามีโอกาสที่ราคาต่อไปเนี่ยจะขึ้นไปเขมือบที่มันทำเอาไว้ได้ก็คือประมาณแถวๆนี้น่าจะขึ้นมาได้ประมาณนี้ก่อนในเบื้องต้นสำหรับขาบายแต่เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมีจุกอยู่นิดนึงซึ่งตรงเนี้ยก็อาจจะมองผ่านได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไปอีกแล้วเนี่ยราคาก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือ trick ในการสังเกตแล้วกัน ถ้าอยากลองฝึกเพื่อนๆ ก็แค่เข้าไปในหน้ากราฟ แล้วก็ลองดูว่าในสิ่งที่ผมสอนไปมันจริงหรือเปล่า อย่างเช่นตรงนี้ข้างล่างยาวกว่า ข้างบนมีจุกนิดนึง ตรงนี้ราคาก็ขึ้นกลับไปเห็นไหมขึ้นไปขึ้นไป เราสังเกตได้แบบนี้ง่ายๆเลย ถ้าเป็นทรงนี้มันใกล้เคียงกัน เราก็ไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นหรือลงต่อไปไหม เราสามารถทำการฝึกวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเกิดความชำนาญ เมื่อเราเห็นแท่งอย่างเงี้ยถ้าเราใช้เรื่องอื่นเข้ามาประกอบด้วย ตรงเนี้ยจะเป็นจุดต้น sell ที่ดีมากๆ ราคา sell ตรงเนี้ยจะเป็นราคาที่สวยมากๆ ถ้าตามหลักการแล้ว ซึ่งกลยุทธ์ในการใช้ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะสอนให้เรื่อยๆ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือดูคลิปนี้แล้วเอาไปฝึก แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาให้เงื่อนไขหรือว่าวิธีการเทรดที่มันมากกว่านี้ ลองเอาไปฝึกกันดูนะ ก็มาสรุปให้ก่อนจากกันไปในคลิปนี้จำเอาไว้ว่าถ้าเป็นราคาในแท่งของขาขึ้น เนื้อเทียนต้องเป็นแบบนี้ และมีไส้เทียนข้างบนแบบนี้ ข้างล่างอาจจะมีนิดนึงหรือไม่มีก็ได้ ตรงนี้ราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นทะยานไปต่อตามหลักการ ต่อไปในส่วนของขาลงเช่นกัน มันแค่ทำตรงกันข้ามขาลง เนื้อเทียนต้องปิดแบบนี้ และมีไส้เทียนข้างล่างแบบนี้ ราคาก็จะมีโอกาสที่จะตามตรงนี้ลงมา เราก็มีโอกาสที่จะทำการ sell หรือทำการ buy สำหรับขาขึ้น ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นไอเดียในการต่อยอดหลาย ๆ อย่างได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดุ๊กปิดฟ้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ